สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้า วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายนะคะ ครูขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าคลิปที่ท่านรับฟังอยู่นี้นะคะ เป็นการทำนายตั้งดวงลักษณะของวงกว้าง อาจจะมีแม่นยำบ้างคลาดเคลื่อนบ้าง อันนี้ต้องขออภัยด้วย ครูจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแนวทางชีวิตเป็นแสงสว่างให้กับใครหลายๆคนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้หลักในการก้าวเดินไปแต่ละก้าวในแต่ละช่วงเวลา ฉะนั้นถ้าเกิดฟังคลิปแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันได้กำลังใจนะ ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับครูได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของงาน งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ครูขออนุญาตสับไพ่ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่างานในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาหยิบมาก่อนนะครูขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เกิดปีมะแมนะคะ มาดูกัน ขึ้นมาเป็นแบบนี้ โอ้โห งานขึ้นมาดีนะ ชื่นใจไหมคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ ครูก็ชื่นใจแทนด้วยเลย สิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะ ไพ่ขึ้นมาว่างานเนี่ย ถึงแม้เราจะคิดว่ามันเหนื่อย ยากลำบาก คืองานเนี่ยมันเหนื่อย มันลำบากเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ทำธุระส่วนตัว หรือว่าลมหายใจเข้าออกมันมีแต่งานอะ อะ แต่ว่าพอเข้าจริงๆอะ ถามว่าในการที่เราทำงานหนัก ในการที่เรา เรายอมเหนื่อย ยอมรู้สึกว่าอึดอัดตัวเองนะคะ ฝืนตัวเองแบบเนี้ยผลสุดท้ายมันก่อให้เกิดยังไง มันก่อให้เกิดผลงานที่ดีนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาเอ็นดูเรานะคะ ฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ใครให้ทำงานนะคะ ที่แบบมันเหนื่อยหน่อยหรือเราไม่อยากทำก็ทำไปเถอะ สุดท้ายแล้วมันได้กับตัวเอง เอ่อ คือครูเข้าใจนะ เพราะว่าบางทีเราทำงานเนี่ย คือสังคมแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน บางอย่างเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่หน้าที่ฉัน ทำไมฉันต้องทำ แต่เอาเป็นว่าเนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่าสนับสนุนคุณทำไปเถอะ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้กับใครนี่แหละ มันได้กับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คนอื่นนะคะ เอ่อ เพื่อนร่วมงานหรือว่า หัวหน้านะคะ ผู้บริหารคนที่มีอำนาจสูงกว่าเราจากเดิมที่เขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจเราเนี่ย จากผลงานในเดือนนี้เนี่ยเขากลับจะมาเมตตาแล้วก็เอ็นดูเรามากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าค่ะ ทีนี้ขยายเพิ่มเติมนะ สำหรับคนที่ทำงานแล้วก็มีการเดินทางตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวครูจะดูให้ว่าการเดินทางจะเป็นยังไงนะ ทั้งใกล้และไกลนะคะ การเดินทางก็ดีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ย มันจะเน้นไปในเรื่องของการเดินทาง ทำอะไรคนเดียวนะคะ บางคนอาจจะแบบบางทีมีไปกับเพื่อนนะคะ ไปกับหัวหน้างาน หรือว่าไปกันทำ ทำงานแบบเป็นทีมเวิร์ก พอเข้าจริงๆเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถไปคนเดียวได้เลยนะ เดินทางไปเองได้เลย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าตัวคุณเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้ว สามารถที่จะเหมือนกับ เอ่อ แก้ไขสถานการณ์ได้ แล้วก็เข้าหาลูกค้านะคะ หรือว่าเข้าหาคนที่เรามุ่งหวังที่เราอยากจะให้เขาช่วยเหลือเมตตาเราแบบเนี้ย มันก็ดีนะคะ ประสบความสำเร็จดีกับการที่จะไปหลายๆคนด้วยซ้ำ เออ บางคนบอกไม่มั่นใจค่ะครูคะ บางทีหนูต้องมีเพื่อนติดสอยห้อยตามไปไม่ต้องจ้ะนะคะ เดือนนี้ลุยเดี่ยวไปเลยนะ ขึ้นมาดีแน่นอน อ้าว มาดูขยายเพิ่มเติมกันในเรื่องของการที่เราจะไปศึกษาต่อเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะศึกษาต่อนะ ใน ในต่างประเทศ เอาครูดูต่างประเทศก่อนละกันว่าเกณฑ์ไพ่นะคะ ที่เดินทางจะไปต่างประเทศเนี่ยนะคะ หรือไปทำงานต่อต่างประเทศนะคะ
ศึกษาต่อต่าง
ช่วงนี้จะเป็นยังไง ในเดือนนี้จะดีไหม ก็ดีนะ ไปมันก็ดูเป็นอิสระดีค่ะ แต่ถามว่ามันจะเป็นการที่แบบดีระยะยาวไหม แบบโอ้โหดีแล้วปังเลย นี่มันไม่ปังนะ มันไม่เลิศเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับว่าไปได้ไปให้เหมือนกับเออพ้นพ้นไปนะคะ อยากจะแบบทิ้งภาระนะคะ อื่นๆที่มีอยู่ที่ไทยแล้ว อยากจะไปต่างประเทศ หรืออยากจะไปทำงานต่างจังหวัดแล้ว แต่พอเข้าจริงๆนะมันก็ไม่สามารถที่จะละในเรื่องของภาระหน้าที่ไปได้ทั้งหมดหรอกถ้าเกิดรอได้ก็ให้รอนะคะ รวมถึงในเรื่องของการศึกษาต่อด้วย ศึกษาตอนนี้ก็คือดี แต่เพียงแต่ว่ามันได้แค่ความอิสระ แต่ในเรื่องของความรู้หรือว่าการที่จะนำมาให้มันก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดรายได้นะคะ เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ความสามารถของเราเนี่ยมันยังไม่โดดเด่นยังไม่ขึ้นนะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวจะเอ่อเพิ่มเติมไว้นะคะสำหรับในเรื่องของงานเนี่ยบางคนทำงานมาแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเนาะนี่มันก็เท่าไหร่แล้วเดือนที่ห้าของปีแล้วแป๊บเดียวจะครึ่งปีแล้วนะคะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องการเปลี่ยนงานนะคะ ครูขาหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะมันเหนื่อยเหลือเกินนะอ่ะมาดูกันนะว่าจะ work ไหมถ้าเกิดจะเปลี่ยนงานนะคะ เย่ไปเลยจ้านะคะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้บอกว่าเรามีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ตามที่เราหวังแล้วก็จะเป็นที่นะคะที่เหมือนกับเพื่อนเราเป็นคนแนะนำหรือนะคะเพื่อนคนรู้จักของเราเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ พอไปทำแล้วมัน happy ไหมดีค่ะ เพราะว่าหนึ่งคืออันดับแรกคือเราได้ความสบายใจ เราได้เปลี่ยนแปลงสังคม เพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายนะคะ แล้วก็เบื่อกับสังคมที่ทำงานที่เป็นอยู่ แต่พอเป็นที่ใหม่เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเพื่อนนะคะ สามารถที่จะคุยกัน สามารถที่จะเหมือนกับเป็นตัวเองได้นะ ไม่ต้องแบบเกรง ไม่ต้องแบบพยายามเหมือนที่นี่ที่เป็นอยู่นะคะ ทีนี้เงินดีไหมเงินก็ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเลยก็ได้ตามที่เราคิดไว้แหละ เออนี่ขยายเพิ่มเติมนิดนึงนะ พอไพ่มันขึ้นมาแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับปาก ฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยที่แบบกำลังลังเลหรือว่ากำลังคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานจะทำงานไหนดีเนี่ยครูขออนุญาตแนะนำนะ ให้ทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการขายการพูดการประสานงานเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเซลล์เนี่ยก็จะดีที่สุดเลยในลำดับของงานที่เหมาะสมกับตัวเราในช่วงจังหวะนี้นะคะ ลำดับต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเงินมาดูกัน การเงินนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้การเงินเป็นยังไงคะ การเงินไม่ดีเลยค่ะ อาการน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่านะขึ้นมาว่าตัวเราเนี่ยมันเหมือนกับมันมีรายจ่ายที่ต้องรองรับอยู่แล้ว เราอาจจะมีภาระนะคะของครอบครัวที่เหมือนกับว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแบบนี้พอเขามาขอนะคะ ที่จะต้องใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงคะ ก็ต้องแบ่งเงินตรงนั้นให้ไป ฉะนั้นการเงินมันก็เลยขึ้นมาว่าครึ่งๆกลางๆ ห้าสิบห้าสิบ ก็ยังพอมีใช้อาจจะตึงบ้างเล็กน้อยนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องการเงินนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ไหม มันผ่านพ้นไปได้นะ อืม ไม่ใช่ว่าแบบจะแย่จนหาทางออกไม่เจอนะคะ ทีนี้ขยายเพิ่มเติมนะคะ มาดูกันว่าถ้าเกิดสมมติการเงินมันเป็นแบบนี้ แล้วเราอยากจะหาเงินเพิ่มอ่ะ อ่า อยากจะทำอะไรดี หรือว่าจะทำได้ไหม มันจะเหมาะหรือไม่เหมาะนะ ช่วงนี้นะ ทำอะไรเพิ่มดีไหม ทำเพิ่มได้นะ ขึ้นมานะคะ มันเป็นงานที่เราสนใจอยู่แล้ว เป็นงานที่ เอ่อ เรามีความรู้สึกว่าเราเชี่ยวชาญอยู่แล้ว เช่นนะคะ บางคนน่ะอาจจะมีความเชี่ยวชาญคือ เอ่อ คือการทำขนมนะคะ อาจจะทำเป็นคอร์สขายของออนไลน์แบบนี้ก็ได้ หรือทำที่มันเกี่ยวข้องกับขนมก็ได้ เพราะขึ้นมาว่ากำไรดี แล้วก็มีลูกค้ารอคอย ขึ้นมาแบบนี้ แต่ตัวเรานี่แหละ มันติดอยู่ที่ทัศนคติ มันติดอยู่ที่มุมมอง เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะอยากทำมานาน แต่เราคิดว่ามันจะคุ้มกับการลงทุนไหม มันจะไหวหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมาเกณฑ์แบบนี้ทำเถอะค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันคือ ครูไม่อยากจะให้แบบทุกคนแบบอยู่กับที่อะ ถ้าเกิดสมมติเราอยู่กับที่แล้วเราได้ผลลัพธ์เดิมอะ มันก็ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลองเสี่ยงสักครั้งหนึ่งอะ ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วแบบมันจะดีไม่ดีมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ถ้าเกิดเราได้ลงมือทำอะมันก็ดีที่สุดแล้วอะ ดีกว่าการอยู่เฉยๆอีกนะคะ ฉะนั้นก็ทำไปเถอะ แต่ก็ในเรื่องของเงินก็ยังไม่ต้องลงทุนสูงมาก เอาที่แบบเรารู้สึกเราโอเค แล้วก็เรารู้สึกว่าเราลงทุนไหวดีกว่านะคะ จะได้ไม่ติดขัดนะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ลำดับแรกที่จะคุยกันคือจะเป็นความรักของคนโสดก่อนละกันเนาะ อ่ะ มาดูกันความรักของคนโสดเป็นยังไง ของคนโสด อื้อหือ หยิ่งๆอ่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ เอ่อ ช่างหัวมันนะ แปลว่าอะไรมีก็ได้ ไม่มี ไม่มีก็ไม่ตายจ้ะนะคะ สบายๆอยู่ได้อยู่แล้ว เพราะอะไรคะ ช่วงนี้เราก็มีความสุขอยู่กับตัวเอง อาจจะมีคนเข้ามาคุยบ้างประปราย แต่ก็ยังไม่ได้เปิดรับใครนะคะ มีเกณฑ์คนเข้ามาไหมมีนะ แต่บางทีมาเนี่ย คือไพ่มันจะขึ้นเป็นสองนัยยะ อันดับแรกเลยก็คือมา มาเป็นคู่ คุยทิ้งสองคนพร้อมกันกับมาแล้วเขามีของแถม นั่นคือว่าเราเนี่ยอาจจะได้คุยได้ถูกใจกับคนที่มีเจ้าของแล้ว อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ แต่อยู่คนเดียวได้ไหม อยู่คนเดียวได้สบายดี ไม่ได้มีอะไรให้ต้องน่ากังวลนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นความรักสำหรับคนโสดกับคนที่แต่งงานแล้วนะ อ๋อขอโทษค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ พูดผิดค่ะ กับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่ไม่ดีเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะ จนถึงขั้นแบบแตกหัก แล้วก็เงียบหายจากกันไปเลยนะคะ นี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆด้วยนะคะ เราจะต้องพยายามมีสตินิดนึงนะ บางคนแบบโอ้โห ความรักแบบมันทำให้เราเจ็บปวดจนถึงขนาดแบบคิดสั้นไม่ได้นะ ชีวิตเรามีคุณค่ามากกว่านั้น ฉะนั้นอย่างที่บอกมาว่าเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะ ทำ ทำให้มันดีที่สุดเถอะ เอ่อ ครูเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยพอเจอสถานการณ์เรื่องความรัก มันไม่สามารถที่ทำอย่างอื่นต่อไปได้เลย แต่พอเอาเข้าจริงอะ ถ้าเกิดเรามีสตินะ เราให้เวลาตัวเองอะได้ปรับความรู้สึกนะ สักระยะหนึ่งอะ เราจะเห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ตัวเราเองที่เหมือนกับไม่ปล่อยนะคะ พอสักพักนึงเวลานี่แหละมันจะเป็นการรักษาที่ดีที่สุดนะ ฉะนั้นก็เนี่ยแหละมีเกณฑ์ทะเลาะกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแยกทาง มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันด้วย ก็ต้องระมัดระวังให้ดีละกัน ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องจุกจิกจู้จี้กวนใจนะคะ มีความรู้สึกว่าช่วงนี้แฟนเราเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ เอ่อ ใช้อย่างทำอย่างหรือบางทีแบบให้ทำอะไรก็ดูแล้วแบบแฟนมึนๆไม่ค่อยสนใจนะคะ เป็นยังไงคะ เราเกิดอาการองค์ลงเลยค่ะนะคะ ปี๊ดขึ้นมาบ้างนะคะ หงุดหงิดขึ้นมาบ้าง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะ แต่แบบ มันเป็นเกณฑ์การทะเลาะที่แบบเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะ เออ ที่ทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ นะ ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ เรามาดูการสุขภาพ สุขภาพไม่ดีเลยขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เด่นชัดเลยนะคะ คือเป็นในเรื่องของ เอ่อ การพักผ่อน เราอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็เหมือนกับสมองของเรามันไม่ได้พักเลย คิดนั่นคิดนี่ทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา มันเลยทำให้เกิดอาการเครียดนะคะ อาจจะมีอาการแบบไมเกรนขึ้นนะ บางคนถ้าเกิดเป็นไมเกรนอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อันนี้ขึ้นมาลำดับแรกเลย ส่วนอย่างที่สองก็คือจะมีอาการปวดไหล่ปวดบริเวณไหล่ ปวดบริเวณแขนลงมาค่ะ ล้าวลงมาข้างใดข้างหนึ่งเป็นพิเศษนะ นี่มีรูปเป็นผู้หญิงเกาะแบบนี้เลยนะคะ ก็ วิธีการรักษาง่ายมากนะคะ ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองนิดนึงแล้วกัน แล้วก็บางทีแบบอาจจะนั่งสมาธินะคะ เสริม เสริม คือนั่งสมาธิอ่ะ ไม่ต้องมองไปในเรื่องของแบบไสยศาสตร์ หรือเป็นในเรื่องของการที่ เอ่อ เป็นในเรื่องของเรื่องลี้ลับเสมอไปนะ เรามองให้เป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ แม้แต่ในทางวิทยาศาสตร์เองยังแนะนำให้นั่งสมาธิเลย เพราะว่ามันเหมือนกับสมองเราอะได้จัดเรียงนะคะ ความรู้สึกมันอาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดในทางพระพุทธศาสนานะคะ ตามความเชื่อของคนไทยเนี่ย ถ้าเกิดยิ่งนั่งมันก็ยิ่งดีอยู่แล้วนะคะ นั่งไปก็ที่บอกไปแหละว่าจะนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะสวดมนต์ก็ได้ ถ้าเกิดบทสวดที่ครูสวดเป็นประจำก็จะเป็นบทสวดของอิติปิโสนะ เอ่อ อิติปิโสแบบย่อก็แล้วแต่เราแล้วกันนะว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ เอาแบบที่เรามีความรู้สึกว่ามันถูกจริตกับเรานั่นแหละดีที่สุดแล้ว ขยายเพิ่มเติมเกณฑ์อุบัติเหตุ อุบัติเหตุมีไหม อุบัติเหตุมีแน่นอนนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ต้องระมัดระวังด้วย อุบัติเหตุนะคะ ระวังที่จะทำของมีค่าหล่นหายไปนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ เพราะว่าตัวเราเนี่ยทำของมีค่าสูญหาย คืออย่างที่บอกไปเนี่ย มันนอกจากเป็นของสูญหายแล้วมันมีโอกาสที่ของนะคะ ที่เราใช้ประจำเนี่ยมันแตกหักด้วย ก็ต้องเสียเงินไปนะ นี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ชัดเจน ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของโชคลาภมาดูกัน จะมีโชคไหม ไม่มีเลย <laughs> อ๋อ จะพูดว่าไม่มีก็ไม่ได้ มันมีแหละ แต่มันก็เป็นแบบภาวะเสี่ยงอ่ะ เออ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ไม่ได้ขึ้นมาหวือหวามาก ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าจะเล่นจะเสี่ยงเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้เดือนนี้ก็เอาแค่แบบพอกรุบกริบหอมปากหอมคอละกันนะคะ ให้หัวใจมันได้แบบทำงานตื่นเต้นนิดนึงละกัน ส่วนตัวเลขนำโชคนะคะ จากหน้าไพ่สามใบนี้นะ ใบที่หนึ่งคือเลขสองสี่ ใบที่สองคือเลขแปดสองใบที่สามคือเลขเจ็ดสอง ก็ลองไปเสี่ยงดูแล้วกันนะคะ แต่ครูย้ำไว้เสมอบอกไว้เสมอว่า เอ่อ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย คำว่าเสี่ยงอ่ะ มันมีทั้งได้ทั้งเสียอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ใช้สติเยอะๆด้วยนะ อืม สุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นการทำบุญ อ่ะ มาดูกันว่าเดือนนี้จะทำบุญยังไงดีให้ทุกอย่างมันราบรื่นนะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ จะทำบุญกับอะไรดีนะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยมี เอ่อ อาจจะทำบุญเป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่ามีในเรื่องของวัดนะคะ หรือว่าการบริจาคหลักๆที่ ที่เราทำเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งอันนั้นมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยขึ้นมาว่าให้เราไปทำตามที่เราเคยทำแหละ ไปวัดที่เราเชื่อเราศรัทธานะคะ หรือว่าไปบริจาคให้กับสถานที่ที่เราเคยบริจาคประจำนี่ก็ขึ้นมาว่าดีเลย ก็จะเสริมทำให้ตัวเราเนี่ยดวงเราเนี่ยมันดีขึ้น ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันราบรื่น แล้วก็เป็นเหมือนกับเกราะป้องกันภัย เป็นเหมือนกับแก้วสารพัดนึก พอทำบุญปุ๊บทุกอย่างราบรื่น พอคิดอยากจะได้อะไร มันก็จะได้สิ่งดีๆตอบกลับมาค่ะ อืม จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะ ครูก็เอ่อขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับรับฟังแล้วก็รับชมกันนะคะ ยังไงก็แล้วแต่หากใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากจะถามนอกเหนือจากนี้นะที่ครูดูให้ ก็ไปเจอกันได้นะคะ ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า ครูจะมีการไลฟ์สดทำนายไพ่ฟรีทุกวันที่ สิบหก เวลา สองทุ่มนะคะ ไปถามได้เลยนะ ส่วนดวงรายสัปดาห์ก็มีลงเอาไว้ในเพจเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นในส่วนของภาพนะ เข้าไปกดถูกใจไว้ละกัน อืม ก็ตามนี้นะคะ อ่ะ มาก่อนจากลาก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วย แล้วยังไงเดือนหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ